눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 넌 너와 시작하는 하루.
สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องชุมชนชาวไฮที่รักทุกท่านครับ การเข้าสู่ระบบบัญชีไฮของคนรุ่นใหม่ ทีนี้จำหลักง่ายๆครับ คนรุ่นเก่าที่สมัครด้วยเบอร์โทรศัพท์ เราก็ต้องล็อกอินเข้าด้วยเบอร์โทรศัพท์สำหรับคนรุ่นใหม่ที่สมัครตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเป็นต้นมาเนี่ย ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่สมัครด้วยที่อยู่อีเมล เราก็ต้องล็อกอินเข้าระบบด้วยที่อยู่อีเมลครับ ทีนี้มันจะล็อกอินเข้าได้อย่างไรสำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ย ถ้าผู้แนะนำส่งลิงก์เว็บไซต์ของบริษัท Hi World Shop มาให้แล้วเนี่ย เราก็ไปจัดการดาวน์โหลดหน้าเว็บไซต์ขึ้นบนหน้าจอมือถือหลักของเรานะครับ ทีนี้รูปร่างลิงก์ของเว็บไซต์ของบริษัทก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราได้รับลิงก์เว็บไซต์จากของบริษัทจากผู้แนะนำเราก็ดาวน์โหลดหน้านี้ขึ้นบนหน้าจอมือถือหลัก เพื่อความสะดวกในการเข้าสู่ระบบเว็บเว็บไซต์ มันก็จะง่ายขึ้นครับ วิธีการนำขึ้นหน้าจอมือถือหลักครับเขาเรียกว่าสร้างไอคอนแอป ก็ให้ท่านติ๊กไปที่เว็บไซต์นี้เลยครับ คลิกไปหนึ่งทีครับ จึงเข้าไป แล้วเราก็บอกว่าเราจะเปิดด้วยแอป Google Chrome ครับ กดจึงที่แอป Google Chrome เข้าไปครับ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดหน้าเว็บไซต์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์ของบริษัท Hi World Shop นะครับ ทีนี้เราจะนำหน้าเว็บไซต์อันนี้สร้างเป็นไอคอนแอปขึ้นบนหน้าจอมือถือหลัก ทุกคนครับทุกท่านครับ กดไปที่ สามจุด สามจุดตรงนี้ที่อยู่มุมขวาบนนะครับเพื่อดึงเอาเมนูต่างๆออกมาครับ กดเลยครับ จึงกดเข้าไป เสร็จแล้วก็จะมีเมนูกวาดสายตาลงมาด้านล่างครับ เราจะใช้เมนูเพิ่มลงในหน้าจอหลักครับ เรากดเมนูนี้เลยครับ กดจึงเข้าไปเพิ่มลงในหน้าจอหลัก เสร็จแล้วจะมีกล่องโต้ตอบบอกมาว่าให้หน้าหลัก ถ้าเราก็จะจำชื่ออันนี้ว่าให้หน้าหลักก็คือหน้าเว็บไซต์หลักของบริษัทครับ ทุกท่านก็มากดคำว่าเพิ่มตรงนี้ได้เลยครับ กดคำว่าเพิ่ม กดจึงเข้าไป ระบบบอกว่าได้สร้างทางลัดขึ้นหน้าจอมือถือหลักแล้ว เราไปตรวจสอบครับ หน้าเว็บไซต์หรือไอคอนที่เราสร้างครั้งสุดท้ายเนี่ย มันจะไปปรากฏอยู่ที่หน้าหน้าจอมือถือหลักหน้าสุดท้ายครับ กดปุ่ม Home ไปตรวจสอบเลยครับ ปุ่ม Home รูปบ้าน รูปบ้าน ปุ่มกลาง กด Home เลยครับ กดจึงเข้าไป ระบบพากลับมาหน้าหน้าจอมือถือหลักที่มีที่มีแอปเยอะๆแล้วครับ เราสร้างเมื่อสักครู่นี้มันจะไปขึ้นอยู่หน้าจอมือถือหลัก แตะเลื่อนทั้งแผงเลยครับ เลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปหน้าสุดท้ายเลยครับ ถ้าเปิดไว้หลายหน้า เลื่อนไปหน้าสุดท้าย นี่ครับ แอปไอคอนแอปหน้าเว็บไซต์หลักที่เราสร้างมันมาปรากฏอยู่หน้าสุดท้ายแล้ว ทีนี้เราจะเข้าระบบเข้าสู่ระบบบัญชีไฮก็ง่ายแล้วครับ เรากดที่ไอคอนแอปที่เราสร้างนี่เลยครับ กดจึ้งเข้าไปครับ คนใหม่นะ กดเข้ามาระบบก็จะพามาหน้าเว็บไซต์ของบริษัทเลยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราจะเข้าสู่ระบบบัญชีไฮให้เรากดไปที่ กรอบสีเขียวเข้าสู่ระบบอยู่มุมขวาบนนี่ครับ กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าสู่ระบบที่กรอบสีเขียวนี่เลยครับ กดจึ้งเข้าไป เสร็จแล้วพอมาหน้า นี้
Welcome to Hype e-commerce platform,
อ่า มีเสียง
where we hype life with hype style.
คลิปวิดีโอพูดให้ท่านกดตรงนี้นะครับ
Hype provides a huge selection of products to help improve your health and well-being.
กดตรง นี้ไปปิดคลิป ก่อน อ่าปิดคลิปให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เสียงมันจะได้ไม่รบกวนนะครับ เดี๋ยวเสียงมันรบกวนสมาธิเรา เสร็จแล้วเนี่ยหน้านี้เป็นหน้าที่เราจะเข้าสู่ระบบนะ ทีนี้บรรทัดที่หนึ่งสังเกตนิดนึงบวกหกหกไทยแลนด์อันนี้ก็คือเป็นเว็บไซต์ สำหรับสมาชิกในประเทศไทยถูกแล้วล่ะ เสร็จแล้วอันนี้ กรอก ให้กรอก หมายเลขโทรศัพท์หรือที่อยู่อีเมล ทีนี้คนรุ่นเก่าเขาสมัครด้วยเบอร์โทรศัพท์ก็จะกรอกเบอร์โทรศัพท์ทีนี้เราคนรุ่นใหม่สมัครจากลิงก์ของผู้แนะนำเราจะใช้ที่อยู่อีเมลใส่ลงไปบรรทัดแรก และบรรทัดที่สองก็จะเป็นจะเป็นรหัสผ่านบัญชีอ่ะเดี๋ยวลองมาเข้าระบบของ อ่าบุคคลท่านนี้เลยนะเราคลิกช่องที่หนึ่ง เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ที่อยู่อีเมลลงไปเลย หรือถ้าเราคัดลอกมาเราก็แตะแล้วก็วางได้เลยนะครับ เราแตะแล้วเราก็วางที่อยู่อีเมลลงไป อันนี้เราจะล็อกอินเข้าด้วยอีเมล เมื่อเราพิมพ์หรือเราวางที่อยู่อีเมลลงไปแล้ว บรรทัดนี้ก็เป็นบรรทัดที่ใส่รหัสผ่านอ้าวคลิกพิมพ์รหัสผ่านลงไปเลยครับ ใส่รหัสผ่าน เมื่อเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วต่อไป เราก็จะกดแถบสีเขียวเข้าสู่ระบบนะครับ กดแถบสีเขียวเข้าสู่ระบบเอากดเลยจึงแถบสีเขียว อ่าพอเรากดแถบสีเขียวปั๊บตอนนี้ระบบได้พาเข้ามาหน้าหลักของ Hi World Shop ละนะครับ ถ้าเราอยากบันทึกเราก็กดบันทึกได้เลย เดี๋ยวเครื่องมันก็จะบันทึกระบบไว้ให้นะครับ อ่าตอนนี้ ที่หน้าหลักของคนใหม่เนี่ยทุกอย่างยังเป็นศูนย์หมดนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะลงแพ็กเกจเราจะสั่งสินค้าเราก็จะโอนเงินเข้ามาที่นี่นะครับถ้าเป็นแพ็กเกจ แพ็กเกจเล็กก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เราจะโอนเงิน จากบัญชีธนาคารเข้ามาที่นี่โดยใช้เมนูการสั่งซื้อนะครับ แล้วก็โอนเงินจากบัญชีธนาคารเข้ามานี่ แต่วันนี้ยังพาเข้าพาเข้าระบบก่อน ยังไม่สอนวิธีเรื่องการโอนเงินยังไม่สอน อันนี้เราเข้ามาที่ระบบบัญชีของเราได้แล้ว เราก็ไปกดที่ดูข้อมูลส่วนตัวดูซิว่า เราเข้ามาแล้วเนี่ย มันใช่ บัญชีของเราไหมนะครับ มันใช่บัญชีของของเราไหม เราก็จะเห็นชื่อของเราปรากฏที่นี่ แล้วก็ลำดับที่ normal ก็คือเป็นสมาชิกปกติ แล้วหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้มันจะไปอยู่ในที่อยู่จัดส่งสินค้าและหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องใช้ อ่าเสร็จแล้ว อีเมลที่เราสมัครมันก็จะมาปรากฏอยู่ที่นี่นะครับ มาปรากฏอยู่ที่นี่ เราก็สามารถไปตรวจสอบได้ว่าอ่าไอเลขที่บัญชีธนาคารที่เราสมัครเข้ามาเนี่ย เราก็ไปกดคำว่าแก้ไขตรงนี้ไปตรวจสอบดูซิมันใช่ไหมเราก็กดคำว่าแก้ไขเข้าไปนะครับ ระบบก็จะพามา เราก็ตรวจสอบว่าธนาคารที่เราใช้ ถูกไหมแล้วชื่อนามสกุลของของเราเนี่ยตรงกับบัญชีธนาคารเราไหมถูกไหมแล้วก็เลขที่บัญชีเราถูกไหมเนี่ยเราก็เข้ามาตรวจสอบได้นะครับเราก็กดกลับไปที่ข้อมูลส่วนตัว อ่าเสร็จแล้วรายการธนาคารเราตรวจสอบแล้วถูกแล้วนะครับทีนี้ที่อยู่จัดส่งสินค้าถ้าเรายังไม่ได้เพิ่มเราก็ไปเพิ่มที่อยู่จัดส่งสินค้าของเราให้เรียบร้อยแล้วกดคำว่าแก้ไขตรงนี้ครับกดคำว่าแก้ไขระบบมันก็จะพามาพามาหน้านี้เลยนะครับพามาหน้านี้เราก็ตรวจตรวจสอบดูว่าที่อยู่จัดส่งสินค้าของเราเนี่ยมันถูกไหมนะครับถ้าขึ้นหน้านี้มาก็แปลว่าที่อยู่จัดส่งสินค้าของเราเนี่ยมันอยู่ทางด้านขวามือนะครับอยู่ทางด้านขวามือเราก็ตรวจสอบดูว่ามันถูกต้องหรือไม่นะครับถูกต้องหรือไม่เราก็เลื่อนไปทางซ้ายเราก็จะเห็น ชื่อของเราเราก็จะเห็นชื่อของเรา เราก็จะเห็นที่อยู่บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเราที่เราเลือกประเทศไทยไทยแลนด์เราก็ตรวจสอบดูถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้อง เราก็กดคำว่าแก้ไขตรงนี้แล้วเราก็เข้าไปเพิ่มแก้ไขใหม่ให้มันถูกต้องแก้ไขได้ครับที่อยู่จัดส่งสินค้าแก้ไขได้ตลอดเวลานะครับ อ่าเราก็เลื่อนกลับไป เสร็จแล้วเราก็กดข้อมูลส่วนตัวเข้าไปดูได้ อะไรที่เรายังไม่พร้อม ไปดูซิว่า รายการที่สำคัญอีกรายการหนึ่งที่อยู่สินค้าจัดส่งสินค้าเราเพิ่มแล้วเรามีแล้วนะ ทีนี้ เค วาย ซี ยืนยันตัวตน อันนี้สำคัญครับ มันเป็นบัญชีการเงินนะ บัญชีไฮเนี่ย มันเป็นบัญชีการเงิน เป็นบัญชีระบบการเงิน เราก็ต้องยืนยันตัวตนให้ตรงกับระเบียบของกระทรวงการคลัง เพราะว่าการทำธุรกรรม การยืนยันตัวตนเนี่ยเป็นการแสดง แสดงให้รู้ว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของบัญชี เราเป็นคนทำธุรกรรม เขาก็จะอนุมัติการถอนเงินการโอนเงินให้กับเรา ถ้าเราไม่ เค วาย ซี ไม่ยืนยันตัวตนเนี่ย ระบบจะไม่ไม่ไม่ทำงานให้เราเลย เขาจะมองดูว่าเป็นเป็นแฮกเกอร์ที่เข้ามาในบัญชีของคนอื่น ดังนั้นการ เค วาย ซี มันเป็นการยืนยันตัวตนสำคัญ เราจะมีเงินมีรายได้กี่หมื่นกี่แสนเหรียญในระบบบัญชีของเรา ถ้าเราไม่ได้ยืนยันตัวตน เราจะไม่สามารถทำการถอนออกมาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบกระทรวงการคลัง นะครับ เกี่ยวกับระบบการเงินมันเป็นพระราชบัญญัติ ตามกฎหมายนะครับ บังคับบังคับใช้แล้ว แม้แต่ธนาคารเราเรายังต้องยืนยันตัวตนเลยครับ ที่เราไปเปิดบัญชีก็ขอบัตรเราแล้วไปถ่ายเอกสารนั่นเลยครับ แล้วเราก็เซ็นชื่อยอมรับให้เขาไปเป็นการยืนยันตัวตนเหมือนกันอ่ะทีนี้ลองมาดูกลับไปที่หน้าบัญชีนะ กลับไปที่หน้าบัญชี เราก็กดคำว่าบัญชีครับ เราจะกลับไปหน้าบัญชีนะ กลับไปหน้าบัญชีหน้านี้ ทีนี้ถ้าเราจะเข้าระบบ ไปดูสินค้าก็ดูได้ครับ เยี่ยมชมได้ถึงแม้ว่าเรายังไม่มียังไม่มีเหรียญสำหรับสั่งสินค้า หรือยังไม่มีเจมสำหรับไปแลกสินค้าเนี่ย เราก็สามารถเข้าไปชมได้ครับ เราจะไปแผนกสินค้า เราก็กดที่เมนูสามขีดเมนูบาร์เขาเรียกเมนูบาร์ครับสามขีดเขียวๆอยู่มุมขวาบนตรงเนี้ย เราก็กดเข้าไปเลย กดจึ้งเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ไปที่เมนูที่สามเมนูสินค้าเพื่อที่จะไปยังแผนกสินค้า ของบริษัทไฮวอนช็อปครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมนะ คนใหม่นะ ท่านที่ผู้ผู้สนใจด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมแผนกสินค้ากัน อ่าทีนี้พอเข้ามาแล้วแผนกสินค้าจะมีทั้งหมดสี่ตลาดด้วยกันนะสี่ตลาดด้วยกัน ตลาดที่หนึ่งที่ขีดเส้นใต้เนี่ยแสดงว่าอยู่ในหน้าของตลาดที่หนึ่งตลาดที่หนึ่งก็เป็นสินค้าแนะนำนะสินค้าแนะนำเห็นไหมตัวหนังสือมันเล็กไปหน่อย เอาขยายออกมานิดนึง อ่า พอพอประมาณเนาะ อ่า ขยายออกมาแล้วแผนกที่หนึ่งเนี่ยที่ขีดเส้นใต้เนี่ยคือแผนกสินค้าอ่าตลาดแนะนำสินค้าสินค้าสำหรับคนเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะครับธุรกิจใหม่ๆเนี่ยน่าใช้มากๆเลยเนี่ยอย่างเช่นสเปรย์กันชงสเปรย์กันชงมีสาร ซี บี ดี เนี่ยช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสแบคทีเรีย มาอีกแล้วนะโควิด สิบเก้า รุ่นที่สามแรงกว่ารุ่นที่สองเข้ามาอีกแล้วระบาดในประเทศเพื่อนบ้านเรารอบๆแล้วก็ประเทศไทยบางส่วนแล้วนะอย่าประมาทสเปรย์กันชงเนี่ยฉีด ฉีดเข้าสเปรย์ไปที่ใต้ลิ้นฉีดเข้าไปในปากเราเนี่ยจะช่วยยับยั้งแบคทีเรียไวรัสก็คือโควิดนั่นแหละนะครับกว่ามันจะออยู่ในลำคอเรากว่ามันจะลงเข้าสู่ปอดเราเนี่ยมันจะอยู่ในลำคอประมาณสามวันนะครับเราต้องกำจัดเขาก่อนนะครับที่อยู่ในลำคอเนี่ยเรามีสเปรย์กันชงเราฉีดเข้าไปเลยครับปืดปืดเข้าไปสามที อมไว้สัก ห้าวินาทีแล้วเราค่อยๆกลืนเข้าไปเพื่อกำจัดเขาก่อนเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเชื้อโควิดนะครับเรามีสเปรย์กันชงพกติดตัวไว้ปลอดภัยครับไปไหนก็พกติดตัวไว้คุยกับใครแล้วพระออกมาแล้วก็ฉีดเข้าปากเราเลยปืดปืดสามทีครับยับยั้งป้องกันไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อนครับนี่คือตลาดที่หนึ่งครับสินค้าแนะนำมีเยอะเลยนะครับถ้าเลื่อนเข้าไปเลื่อนเข้าไปอันนี้เป็นนมนมคอลอสตุ้มเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับเราเลื่อนเลื่อนไปดูได้นะครับเลื่อนไปดูได้เราเข้าไปชมได้อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวถ้วยร้อนเรามีไว้พกติดรถไปน้ำเย็นธรรมดาเทใส่ห้านาทีก็กินได้เลยครับร้อนปากพองแหละนะครับกาแฟกาแฟมีทั้งนั้นอันนี้ดีท็อกล้างล้างลำไส้นะอ่าหมดล็อกหนึ่งเราก็ไปดูล็อกสองมีอะไรอีกล็อกสอง อ่ากดเข้าไปดูล็อกสองนี่ เอฟ ทู เอ็ม เอฟ ทู เอ็ม เนี่ยเป็นการเติมเติมอาหารให้จุลินทรีย์กับตัวดีในลำไส้ของเราเขาเรียกว่าเติมโปรไบโอติกนะครับจุลินทรีย์ตัวดี เติมให้กับลำไส้ของเราอันนี้ เอฟ ทู เอ็ม ถ้าเราซื้อรายการนี้นะเราจะได้ เอฟ ทู เอ็ม ด้วยแล้วก็ได้สเปรย์กันชงอีกสองขวดด้วยในมูลค่า สองพันหนึ่งร้อย บาท ถ้าเป็นต่างประเทศนี่ สองพันสี่ร้อย บาทแต่เรามาซื้อในไฮเราจะได้ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับอ่าทีนี้ก็จะมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยเราเข้าไปชมได้ครับอันนี้เป็นโปรตีนจากพืชดีมากๆเลยคนเราทุกคนเนี่ย ขาดโปรตีนกันทั้งนั้นเลยครับที่กล้ามเนื้อ ลีบลงเนื้อเหี่ยวเนี่ยก็เนื่องมาจาก กล้ามเนื้อเราขาดสารอาหารโปรตีนถึงแม้ว่าเราจะกินทุกวันมันก็ไม่ครบหรอกครับยังไงก็ขาดเราก็มีอาหารเสริมโปรตีนจากพืชคนกินเจก็สามารถทานโปรตีนตัวนี้ได้เราก็จะไม่ขาดโปรตีนนะครับอ่า ทีนี้ก็ เข้ามาเยี่ยมชมได้ครับอ่ะทีนี้เรามาที่ตลาดที่หนึ่งแล้วเราจะไปตลาดที่สองตลาดที่สองถ้าสำหรับคนที่ทำทำมาระยะหนึ่งเขาจะมีเจมตลาดที่สองไม่ต้องใช้เงินครับมีเจมเอาเจมไปแลกอ่ะกดเข้าไปชมได้ตลาดที่สองกดเข้าไป อ่าระบบก็เปลี่ยนมาขีดเส้นใต้ที่ตลาดที่สองเราก็เข้าไปชมครับมีสินค้าเยอะมากในตลาดที่สองเนี่ยที่แลกด้วยเจมเนี่ยตั้งแต่หัวจรวดยันขวดน้ำปลาเลยก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้มยำกุ้งข้าวซอยเย็นตาโฟมีหมดครับถ้าอยากได้อะไรเราก็สั่งซื้อไปได้มันจะมีทั้งสินค้าที่เราจำเป็นและไม่จำเป็นแต่ถ้ามันถูกใจอ่ะเราก็ มีเจมก็เจมไปแลกได้ล็อกที่หนึ่งไปแล้วไปล็อกที่สองมีอะไรเราก็ไล่ดูไปอ่าสเปรย์กันชงก็มีนะครับถ้าเรามีเจมเราไม่อยากจะใช้เหรียญมาซื้อเรามีเจมเอาเจมมาแลกได้หนึ่งเจมครับรับไปหนึ่งเซตเลยหนึ่งเจมก็เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นแหละก็มาแลกได้นมก็แลกได้สารเกษตรอินทรีย์นะครับสารไฮจีนะครับช่วยลดต้นทุนการผลิต ผิดผลทางการเกษตรแล้วก็แมลงจะไม่มารบกวนเราก็ปลอดสารพิษด้วยเราก็เอาไปใช้ได้นะครับใช้ได้แชมพูแชมพูมีทั้งนั้นนะครับเราก็เข้าไปดูล็อกที่สามมีอะไรเนี่ยแต่ละล็อกเราเข้าไปดูได้หมดเลยครับดูได้ทุกล็อกเลยเพราะฉะนั้นไอไอสินค้าที่แลกด้วยเจมแผนกตลาดเนี่ยมี เกือบร้อยชนิดเยอะมากครับทีนี้ไปตลาดที่สามตลาดที่สามก็เป็นสินค้าประเภท wholesale นะครับเดี๋ยวก็ กำลังดำเนินการอยู่จะมีสินค้าโอทงโอท็อปใครมีกลุ่มที่มีสินค้าโอท็อปที่ดีๆติดต่อท่านประธานเลยครับนำสินค้ามาขายในแพลตฟอร์ม Hive World Shop ได้ครับ แล้วตลาดที่สี่ เป็นตลาดของนักลงทุน อ่าก็จะมีเครื่อง อ่าเขย่าขาอะไรต่างๆนี่ตอนนี้จองได้เลยนะครับเข้ามาเรียนรู้ ก็จะมีเครื่องเขย่าขามีนาฬิกาตรวจเช็คอุณหภูมิอะไรต่างๆพวกเนี้ย นะครับเข้ามาศึกษาแล้วก็สั่งจองได้นะครับมันจะมีเงื่อนไขนิดนึง อ่าเสร็จแล้วเนี่ยถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับเป็นล็อตล็อตแค่นั้นเองไอ้เครื่องเครื่องเขย่าตัวเนี้ยถ้าเราไปซื้อข้างนอกราคา เจ็ดหมื่น กว่าแต่ถ้าเรามาสั่งซื้อใน Hive World Shop ของเราก็ประมาณ ห้าหมื่น ต้นๆนะครับมันจะถูกกว่าแล้วคุณภาพมันก็จะมีเวอร์ชั่นอะไรต่างๆเนี่ยฟังก์ชันมากเลยเยอะเลยนะครับเราเข้ามาศึกษาได้อ่ะอันนี้เป็นคร่าวๆนะ อ่าเขาเปิดเสียงตามสายเข้ามาเสียงรบกวนซะละ อ่าเสร็จแล้วเราก็เข้ามาชมได้เราจะกลับเข้าไปหน้าหลักเราก็กดเข้าสู่ระบบตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะกลับพามาหน้าหลักนะพามาหน้าหลักแล้วเรากดออกเรากดที่ปุ่มเลยกดออกได้เลยนะครับที่ตรงนี้ ก็สรุปนะ สำหรับคนรุ่นใหม่ที่สมัครจากลิงก์ผู้แนะนำท่านจะล็อกอินเข้าระบบ นะท่านจะล็อกอินเข้าระบบตรงนี้ท่านจะ ใส่ที่อยู่อีเมลเสร็จแล้วท่านก็เข้าท่านก็ใส่รหัสผ่านบัญชีให้ของท่านแล้วท่านก็กดเข้าสู่ระบบแถบสีเขียวได้เลยก็สรุปนะสำหรับคนใหม่จะต้องล็อกอินด้วยอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการล็อกอินเข้าสู่ระบบบัญชีไฮและการการสร้างไอคอนแอป ขึ้นบนหน้าจอมือถือหลักสำหรับคนใหม่ก็ประมาณนี้จาก Kafaedam นครสวรรค์หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกใหม่นะครับที่กำลังหาลู่ทางจะเข้าสู่ระบบก็ลองทำตามคลิปนี้ดูครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ